หาของกินอร่อยๆกันบ้างที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ใช่ค่ะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะเกี่ยวกับลองกองค่ะลองกองอุตรดิตถ์ช่อสวยรสชาติอร่อยจนต่างชาติติดใจส่งออกวันละกว่าหนึ่งร้อยตันสร้างรายได้ให้งามให้ชาวสวนจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายละเอียดค่ะ
ทุกคนวันนี้พากันมาที่ตลาดผลไม้นานกกกตำบลนานกกกอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะชาวสวนลับแลต่างนำผลผลิตลองกองที่ตัดสดๆวันต่อวันบรรทุกมากับรถจักรยานยนต์บ้างรถยนต์บ้างเพื่อส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่เช่าพื้นที่ของตลาดและพื้นที่ว่างๆทั่วตำบลนานกกกกว่าสองร้อยรายเปิดเป็นลงรับซื้อลองกองทั้งขายส่งในประเทศและส่งออกต่างประเทศค่ะ นายเกรียงศักดิ์ทิพย์พรหมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนานกกกบอกกับเราว่าปีนี้ชาวสวนลองกองภูเขาลับแลมีความสุขเพราะตั้งแต่ต้นฤดูกาลมีพ่อค้าแม่ค้าเช่าพื้นที่เปิดลงรับซื้อรวบรวมผลผลิตลองกองอย่างต่อเนื่อง
ครับบรรยากาศของเราในช่วงนี้ ถือว่ากำลังพีคสุดๆนะครับเป็นที่พอใจของพี่น้องชาวสวนในเรื่องของผลผลิตลองกองที่ออกสู่ตลาดในปีนี้ ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ชาวสวนพอใจครับ แล้วก็ช่วงนี้ผลผลิต ตั้งแต่กลางเดือนกันยาจนถึงตุลาเนี่ยก็จะเริ่มออกมากที่สุดแล้วครับเฉพาะในตลาดด้านในนี้นะครับไม่รวมถึงลงภายนอก ภายในตลาดก็ประมาณวันละสามร้อยกว่าตันนะครับสามร้อยกว่าตันแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ผลผลิตก็จะออกสู่ต่างประเทศ ก็มีจีนมาเลเวียดนามนะครับแล้วนอกนั้นก็จะกระจายไปตามภาคต่างๆทั่วประเทศครับผม ของตำบลน้ำกกเราเน้นในเรื่องของคุณภาพครับ เราจะไม่เน้นปริมาณเพราะฉะนั้นในหนึ่งต้นเนี่ยกว่าที่จะเหลือเป็นช่อเนี่ยชาวสวนก็จะเอาออกไปประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือไว้เพียงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นนะครับแล้วก็จะมีช่อที่สวย นะครับยาวมีน้ำหนักแล้วก็มีคุณภาพที่ดี
ลองกองลับแลที่มีช่อขนาดใหญ่ ผลแน่นสมบูรณ์แต่ละช่อมีความยาวช่อไม่ต่ำกว่าสามสิบเซนติเมตรน้ำหนักตั้งแต่ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมเลยทีเดียวช่อแบบนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการของพ่อค้าแม่ค้าส่งออกไปเวียดนามมาเลเซียหรือประเทศจีนชาวต่างชาติติดใจลองกองช่อใหญ่มากๆทำให้ตอนนี้ส่งออกไม่ต่ำกว่าวันละหนึ่งร้อยตันเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านเจ้าของลงนางดาวผลไม้ไทยบอกกับเราว่าที่ลงรับซื้อเพื่อส่งออกไปยังมาเลเซียเวียดนามตามออเดอร์วันละ ยี่สิบ ตัน เหตุผลที่ลูกค้าชื่นชอบลองกองลับแลก็เพราะว่ารสชาติไม่หวานจัด เนื้อหนากำลังดี ปลูกตามภูเขาที่อากาศดี สภาพสมบูรณ์ ที่สำคัญเปลือกมีความหนาส่งออกได้ไกลไม่เสียง่ายค่ะ อย่างไรก็ตามจังหวัดอุตรดิตถ์มีพื้นที่ปลูกลองกองกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ไร่ ผลผลิตประมาณ สองหมื่นแปดพัน ตัน สร้างมูลค่าให้ชาวสวนได้กว่า แปดร้อยหกสิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ธัญวรรณ จิระโรทีมข่าวสวทอุตรดิตถ์รายงานค่ะ